นี่ใกล้ถึงหรือยังครับคุณป้า
อ้าวถึงแล้วนี่ไงบ้านแม่
นี่เหรอครับ
จ้ะ
โอ้ยน่าอยู่จังเลยครับป้า
โอ้ยน่าอยู่อะไรกันเนี่ยหลังก็เล็กนิดเดียวจะพังไม่พังแหล่อยู่เนี่ย
โอ้ยบ้านหลังเล็กแบบนี้แหละดีผมชอบ
ใช่ไหม
แล้วนี่ป้าอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
อยู่กับลูกสาว ฮัน ฮันเอ้ย
จ้าจ้าแม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะ
พี่พงษ์
ฮัน
อ้าว สองคนรู้จักกันเหรอเนี่ย
แม่จ๋า โอ้ย แม่อยู่นี่นี่เองหนูหาทั่วบ้านก็หาไม่เจอหนูบอกแล้วไงว่างานพวกนี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวหนูทำเอง
แม่ขี้เกียจอยู่ว่างๆลูกมีอะไรทำได้แม่ก็ทำ
แม่ยิ่งร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาจะทำยังไงตกน้ำลอยไปนู่นเลยนะแม่
แหม แกนี่ดูแม่ผิดไปซะแล้วมั้ง เออแม่ยังแข็งแรงอยู่นะรู้เปล่ายังได้ตีได้นะนี่
เอ้ ย
เออมาพูดมากมาช่วยกันซักผ้าก่อนนะ
หนูหยอกเล่น จ้ะ แม่จ๋า เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะออกไปธุระข้างนอกหน่อยนะ
ไปหาแฟนสิเรา
แม่รู้ทันอีกแล้ว
อ้าวใช่สินี่ ตั้งนานแล้วคบกันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นพามาให้แม่รู้จักเห็นหน้าเห็นตามั่งเลยลูก
เอานะแม่เดี๋ยวถึงเวลาหนูก็พามาเองแหละรอไปก่อนนะ
ก็ช่างแกเป็นไรแล้วแต่แก
มาเดี๋ยวหนูช่วยซักผ้าดีกว่า อันนี้ซักหรือยังอะ
ฮันนี่
พี่พงษ์มาแล้วเหรอคะ
รอนานไหม
ไม่นานเลยค่ะเพิ่งรอเมื่อกี้เอง
พี่ขอโทษนะที่ทำให้รออ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีรถมันติดนิดนึงอะเนาะ แล้วนี่ทำไมถึงให้มารับที่นี่อ่ะ
คืออ๋อ ฮันนี่มาทำธุระแถวนี้นะคะมารับที่นี่ก็สะดวกกว่า
อ๋อ
แล้ววันนี้พี่พงษ์จะพาฮันนี่ไปไหนเหรอคะ
อ๋อวันนี้พี่จะพาฮันนี่ไปทานข้าวกับพ่อคุณแม่พี่อ่ะ ท่านอยากเจอฮันนี่มานานแล้ว เพราะว่าพี่อ่ะแอบไปเล่าเรื่องฮันนี่ให้พ่อกับแม่ฟังเยอะแยะไปหมดเลย นะไปทานด้วยกันนะ
แล้วท่านจะไม่รังเกียจฮันนี่เหรอคะ
รังเกียจอะไรอะไม่รังเกียจหรอก คิดมากไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าทางบ้านพี่อะจะดูเป็นผู้ดีเก่ามีฐานะนะแต่ว่าพ่อแม่พี่ท่านเป็นคนง่ายๆสบายๆทำตัวตามสบายได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมาก
ค่ะงั้นก็ได้ค่ะ ไปค่ะ
ไป
ไปทางไหนคะ
ทางนี้ไปเลย
<laughs> รถจอดอยู่นี่เหรอคะ
ใช่ โอเคไป
ขอบคุณนะคะที่มาส่งแล้วก็ยังช้อปปิ้งให้หนูด้วยอ่ะ
ทำไมถึงให้มาส่งแถวนี้ล่ะ ไม่ให้ไปส่งบ้านเหรอ
คือต้องทำธุระแถวนี้ก่อนเข้าบ้านนะคะ
อืม ฮัน นี่เราก็คบกันมานานแล้วนะ ผมยังไม่เคยไปบ้านฮันเลยอะ คุณพ่อคุณแม่ฮันผมก็ยังไม่เคยเข้าไปสวัสดีเลยอะผมอยากเข้าไปสวัสดีท่านบ้างนะ
ถ้าเรื่องคุณพ่อคุณแม่ เอาไว้เดี๋ยวฉันบอกท่านก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปตอนนี้เนี่ยมันกระทันหันเกินไปไว้คราวหน้าเนาะ
คราวหน้าก็ได้ ฮันว่าไงผมก็เห็นด้วยทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ
แล้วเรื่องวันนี้พ่อแม่ท่านอ่ะชอบฮันมากเลยนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่มีอะไรซะหน่อย และอีกอย่างฐานะทางบ้านฮันก็เท่าเทียมกับบ้านพี่เลย ท่านไม่กีดกันอยู่แล้ว
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของพี่พงษ์เนี่ยเอ็นดูหนูมากเลยนะคะ
ใช่ เอาไว้เดี๋ยวเราแวะไปหาท่านบ่อยๆแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
ได้ค่ะ
กลับบ้านดีๆล่ะแล้วถ้ากลับถึงบ้านแล้วก็บอกพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะคะ
ครับ
Power on. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
แม่จ๊ะ
อ่ะ
กลับมาแล้วจ้ะ
เออ กลับมาแล้วเหรอลูก
จ้ะ
เป็นไงลูก ไปบ้านแฟนมา
ก็ดีจ้ะ
เหรอเออดีก็ดี
แม่จ๊ะหนูมีเรื่องอยากจะถามหน่อยอะจ้ะ
ถามอะไรล่ะลูก
คือหนูอยากจะรู้ว่า ถ้าคนสองคนจะคบกันแต่ว่าฐานะทางบ้านต่างกันมากก็คือฝ่ายชายอะบ้านเขารวยเป็นผู้ดีเก่า หล่อ perfect แต่ว่าฝ่ายหญิงอะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาจนๆคนหนึ่ง แม่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะรักกันได้ไหมคะ
ความจริงแม่ว่านะ ถ้าสองคนเนี่ยจะรักกันนะไอ้เรื่องความจนความรวยหรือฐานะเนี่ยมันมาวัดกันไม่ได้มันอยู่ที่เราสองคนน่ะจะรักกันและจริงใจกันแค่ไหน นะลูกนะ
ค่ะ ไหนแม่ทำอะไรอยู่
ก็ดูไปแม่ทำเนี่ยมันลกอย่างนี้
โอ้ยบอกว่าไม่ต้องทำมันเหนื่อย
โอ้ยเป็นไรหรอกคนแก่นะออกแรงมั่ง
ได้ค่ะคุณลูกค้า ขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้งานผิดพลาดนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบจัดการให้ด่วนวันนี้เลยค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับใครอะลูก
อ๋อ เมื่อกี้หนูคุยกับลูกค้านะจ๊ะแม่
อ๋อ
พอดีว่าเมื่อวันนี้งานมีปัญหานิดหน่อยหนูก็เลยไม่ได้ไปไหนเดี๋ยววันนี้จะต้องรีบเคลียร์งานส่งลูกค้าด่วนเลยค่ะ
ดีแล้วลูกอยู่บ้านซะมั่ง แม่จะไปตลาดแล้วหนูจะเอาอะไรไหม
โหแม่หนูบอกแล้วว่าไปตลาดเนี่ยไม่ต้องเดี๋ยวหนูไปเองมันเหนื่อยแล้วมันก็ไกลแม่จะเดินได้ยังไงเล่า
ไม่เป็นไรแม่เป็นได้แม่แข็งแรงไปแค่นี้เองแม่จะได้ออกกำลังแข้งกำลังขามั่งอยู่แล้วเดี๋ยวแม่มา
แม่ดื้ออีกแล้ว <laughs> งั้นก็ตามใจแม่รีบไปรีบกลับนะแม่
จ้า จ้า
ระวังตัวด้วยนะ
จ้า
ค่อยๆเดิน
อุ้ยคุณป้าครับ เป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรแล้วลูกป้า เป็นลมนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวป้านั่งพักก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับแล้วนี่คุณป้าจะไปไหนล่ะครับเนี่ย
ป้าไปตลาดมาเสร็จแล้วป้าก็จะกลับบ้าน
อ๋อไกลไหมครับถ้าไม่ไกลเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้นะครับป้าจะไม่ต้องเดินกลับ
แค่นี้เองแค่นี้เอง มาจ้ะมันรบกวนพ่อหนุ่มเปล่าๆนะ
โอ้ยป้า
ป้ายังไหว
ไม่รบกวนหรอกครับไม่เป็นไรเลยพอดีผมมาทำธุระแถวนี้แล้วเนี่ยผมคุยงานกับลูกค้าเสร็จแล้วไม่มีธุระที่อื่นไปไหนต่อแล้ว เพราะฉะนั้นผมไปส่งคุณป้าได้สบายมาก
พ่อหนุ่มนี่ใจดีจังเลยนะ
งั้นไปเลยดีกว่าครับ
จ้ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยถือแป๊บนึงนะ
เออ
อึ๊บ มาครับ อึ๊บ
โอ๊ย
โอ้ยระวังนะมา อันนี้เลย ป้าชิดรถแป๊บนึง ครับ ครับ เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหลังครับ ไป เย็นไหมครับ ไปครับ ระวังนะครับ นี่ใกล้ถึงหรือยังครับคุณป้า
อ้าวถึงแล้วนี่ไงบ้านแม่
นี่เหรอครับ
จ้ะ
โอ้ยน่าอยู่จังเลยครับป้า
โอ้ยน่าอยู่อะไรกันเนี่ยหลังก็เล็กนิดเดียวจะพังไม่พังแหล่อยู่เนี่ย
โอ้ยบ้านหลังเล็กแบบนี้แหละดีผมชอบ
เหรอ
แล้วเนี่ยอยู่ในบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะ น่าอยู่มากเลยครับ
ดีใช่ไหม
แล้วนี่ป้าอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
อยู่กับลูกสาว ฮัน ฮันเอ้ย
จ้าจ้าแม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะ
พี่พงษ์
ฮัน
อ้าว สองคนรู้จักกันเหรอเนี่ย
อ๋อ นี่แม่มาด้วยกันได้ยังไงคะ
ก็ ตอนที่แม่กลับแม่เดินมาแล้วแม่เป็นลมแล้วพอดีคุณคนเนี้ย เขาเลยเอาแม่มาส่งเขาใจดีเขาเอาแม่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับคุณป้า ก็ช่วยกันไปครับ
จ้า เออดีละ มาก็คุยกันนะเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวก่อนนะ จ้ะ
ครับเดินระวังนะครับ
พี่พงษ์ พี่พงษ์มาทำอะไรที่นี่คะ
ผมต้องถามคุณมากกว่าปะ ว่าคุณอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ แล้วนี่บ้านคุณเหรอ แล้วป้าคุณเมื่อกี้นั่นแม่คุณใช่ไหม
ฉัน ขอโทษค่ะที่ไม่ได้บอกความจริงกับคุณ
ฮัน เราสองคนคบกันมาตั้งนานแล้วนะ คุณคิดจะบอกผมเมื่อไหร่อะ ผมถามหน่อย
ฉันไม่มีทางเลือกอะค่ะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ เพราะว่าฉันอยากจะให้คุณแล้วก็ครอบครัวคุณยอมรับในตัวฉันไง ที่ฉันต้องโกหกคุณว่าครอบครัวฉันรวย เพื่อจะได้ฐานะเท่าเทียมกับคุณยังไงล่ะคะ
คุณโกหกเหรอ แล้วคุณจะคิดจะบอกผมเมื่อไหร่ ผมถามคุณหน่อยคุณคิดจะบอกผมเมื่อไหร่แล้วนี่ถ้าผมไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเองเนี่ย คุณก็คงโกหกผมไปเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ คุณจะบอกความจริงผมเมื่อไหร่อ่ะ
ฉันขอโทษค่ะ พี่พงษ์ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ที่ผ่านมาฉันโกหกคุณมาตลอดอะ แต่ว่าความรักที่ฉันมีให้คุณอะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ฉันรักคุณจริงๆอะ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาจนๆคนหนึ่งคุณจะยังรักฉันไหมคุณก็ไม่รักฉันใช่ไหมล่ะครอบครัวคุณก็ไม่ยอมรับฉันอะ คุณกลับไปเถอะ ไปกลับไปเลย
ท่านฟังเดี๋ยว ใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไมอะ คุณยังด่าฉันไม่พออีกเหรอ คุณยังดูถูกฉันไม่พอใช่ไหมอะ แค่นี้ฉันก็ดูต้อยต่ำเกินไปแล้ว ฉันมันไม่คู่ควรกับคุณกับครอบครัวคุณ ฉันขอโทษ ที่ทำให้คุณกับครอบครัวผิดหวังในตัวฉัน คุณไปหาผู้หญิงที่ดีกว่าฉันเถอะนะ ไปเถอะไป
เดี๋
ไปไปสิ
ยวคุณ ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะ คุณฟังผมให้ดีนะ ไอ้ที่คุณพูดมาเมื่อกี้เรื่องฐานะเรื่องยากจนเรื่องเงินทองอะไรอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลย ความรักมันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจสำหรับผมอ่ะ มันขึ้นอยู่กับจิตใจของคนสองคนมากกว่า ผมรักคุณ ที่คุณเป็นคุณ ผมไม่ได้รักคุณที่ฐานะหรือว่าเงินทองอะไรที่คุณมีหรืออะไรก็ตามอ่ะมันไม่ได้เกี่ยว
พี่พงษ์ แล้วคุณไม่โกรธเรื่องที่ฉันเคยโกหกคุณหรอคะ
ฮันคุณรู้ไหมนะ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยโกรธคุณเลย
พี่พงษ์
แล้วที่หลังอ่ะ ไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร พี่รักฮันนะ
หนูก็รักพี่ค่ะ
ไม่ร้องอ่ะไม่เอา